กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศโดยเนาะก็พบพ้อกับซ่องสลาคนสู้ชีวิตอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้สลาก็กำลังสิ ไอ้ ไอ้ยันกุ้งบักฮุงแล้วก็ ต้นกล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เสียหญ้าแถวนี้แหละ ต้นกล้วยสิคนไปให้ แบ่งไปให้เพิ่นปลูกนำเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย แล้วก็ โอ้พ่อแม่พี่น้องน้องทงกำลังสิไปส่งน้องไปโรงเรียน บ่ดื้อจ้ะลูกเด้อ เนาะเพิ่นไปส่งน้องไปโรงเรียนเลยพ่อแม่พี่น้อง <coughs> สลากก็ไปทักทายเพิ่นพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> โดยน้อง มาเบิ่งเครื่องปลูกของสลาเลยพ่อแม่พี่น้อง โอเคเลยพ่อแม่พี่น้องบ่ดื้อลูกบ่ดื้อ มาเด้อไฟ อืม บ่ดื้อลูกบ่ดื้อ ลุงป้าบ่แพงเลย โดย โอ้ย ยังลูก แม่ตุ๊ก แม่ตุ๊กแม่ตุ๊กก็เอื่อยตุก โดยพ่อแม่พี่น้องสลากอ่ะ เมื่อคืนนี่ก็เจ็บหัวเจ็บแท้เจ็บบ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บหัวเจ็บหัวข้างเดียว ทรมานแท้ๆ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เจ็บแบบว่าตะ จนไห้จนห้องว่าซั่นซะ สลากก็เคยเป็นไมเกรนมาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่มันก็หายไปแล้วสักพักหนึ่งนี่กลับมาเป็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ดื้อแล้วลูกเด้อ ทรมานเนี่ยเจ็บป้าตอนนี้เจ็บบอกนี่ เจ็บหูดังเจ็บทางทางเดียวนี่ป้าก็สุดยอดเลยเพื่อนเลย ความทรมานนะ
นอนนักโรงเรียนก่อนนะ แม่ถ่ายรถแล้วรถมันสิรวมถูก
เดี๋ยวสิหาปุ๋ยมาใส่เลยพี่น้องเอ้ย บอกขี่มันนี่นะลูกรถค่ะ ไม่กระถึกลูกลูกป้ามันบอกแพงนี่ลูก แพงกันเด้แพงนี่คนเด็กน้อยดื้อไผสิแพง
แค่มาแล้ว
โอ้ย รถเด็กไฟกัด
นี่นะ ตีมันไปขี่รถไป ไปเดี๋ยวมันขี่เห็นแล้วลูกตีกันเลย นี่ บอกเอ่ยนี่ เออทีนี่ เกิดหลงเลยล่ะเจ้ามานั่งข้างหน้าแม่ไหมเดี๋ยวคนตีเจ้า อะไรลูกคนตีเจ้า ตีเจ้าเจ้าน้องลูก กอดน้องนะ ไม่อยากสั่งข้างหน้า อีหลามาข้างหน้าไหม จะเป็นน้อง เอาจะเป็นน้องลูกมันนั่งข้างหน้า มันนั่งมันสิร่วมลูกข้างข้างนี้มันสิร่วมมันนั่งข้างหน้าไหม มันจะบล่ม มันบล่มหรอกข้างนี้ค่ะแต่ขึ้นไปลูก เออเอ้ยมันเป็นยังลูก มันขี่รถจ้ะเนาะ ลูกมันเป็นยังบอกแม่ไปลูกเนาะ ไปเอาลูกเอาเราไปส่งโรงเรียนไป มันน่ามาจากมันมัน เราไปส่งโรงเรียนด้วย มันเป็นยังแม่จะว่าไปตี มันอยู่ไหน มันขาดแล้วแบบ
ล่ะเอ้ยบ่ดื้อนะลูกบ่ลิ้นนะรถให้มันดังมันละไกลลูก เฮ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องตำหูสละ นี่ใบหัวเสือพ่อแม่พี่น้อง เวลาเล็กน้อยบ่สบายเนาะ สรรพคุณมันก็ แก้ท้องอืดท้องอย่างนี้แหละ เล็กน้อยบ่สบายก็สามารถไปไอ้แช่น้ำยองๆแช่น้ำ เสร็จโตให้เล็กน้อย นี่ก็ต้นหมกยมพ่อแม่พี่น้อง ต้นหมกหุ่งก็หลายต้นอยู่พ่อแม่พี่น้องผม แบบ อันนี้ก็ต้นหมกเพชร นี่ก็ต้นผักแป้งนัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นหมกเพชรเนาะเป็นหมากอยู่ โอ้ต้นหมกหุ่งอ่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ หมกบวบนะพ่อแม่พี่น้อง เลย ลูก มาหน่อย เอาธงมาให้แม่หน่อยลูก <coughs> ธงยางธงยาง ธงยางธงยาง อันหูเจ้าเดี๋ยวนี้เนาะลูกเนาะ โดย โดยเนาะเฮ้ยน้องเดี๋ยว ต้นมะฮงสลา นี่ก็ใช้ยันยานางผู้ นี่ก็ต้นผักเป็นนัวเฮ้ยน้อง ต้นมะฮง มีหลายต้นพ่อแม่พี่น้องสิบกว่าต้นได้ แต่ว่าแบบเป็นผูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วนหลายเนี่ย เนาะ นี่ ต้นผักเป็นนัว ต้นดอกไม้ ตัดผ่านมาทางนี้ กะหวานหางจระเข้พ่อแม่พี่น้อง โดย สลักพยายามที่จะซ่าได้พ่อแม่พี่น้อง พยายามสิหมุนซ่าอยู่ โดยเนาะ นี่ก็ต้นมะฮุงต้นใหญ่นี่ก็ยังไม่ทันเป็นลูกพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ นี่ก็กอหัวสิงไข่ ต้นมะฮุงคือเก่า นี่หาก็เป็นหมากเดียวพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็หมากเดียว <laughs> เออสองหมากของเพิ่นเนาะ โดย ก็ต้องมาหุงอีกพ่อแม่พี่น้องนี่ก็ ตัดมาให้กับต้นมะฮุงอีกพ่อแม่พี่น้อง โดยขอโทษใครเด้อถ้าว่าภาพมันนิ่งติงอะไรกันเนาะ โดยนะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็คือต้นกล้วยของสลาพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าลุงเฮิมเอามาให้ปลูกอะเนาะ ต้นใหญ่สองต้นมันสลาก็ตัดไปเห็ดกระทงแล้วพ่อแม่พี่น้อง ตอนช่วงลอยกระทงพ่อแม่พี่น้องเลย กับหูต้นกล้วยยังเนาะ ลุงเพิ่มเคยซื้อมาให้ตอนตอนเฮือนใหม่ๆเด้พ่อแม่พี่น้อง ตอนเพิ่นมาสร้างเฮือนให้ใหม่ๆอือหือ เข็ดแขว ว้าย โอ้ เนย เอาจกมาให้แม่หน่อยลูก ตั้งเลยลูก
จกอ้าวจกมาเร็ว ไม่เอาเอ้ยมาเร็ว
โอเคพ่อพี่น้อง <laughs> สลากคุดจนเมื่อยเลยกระแตกระแตเลยพ่อพี่น้องความต้องใส่ความพยายามหลายเนาะ โดย เดี๋ยวแล้วอยากจะมาขุดต่ออีกพ่อพี่น้องเอ้ย โอเค เมื่อยแห้ง <laughs> เดี๋ยวค่อยมาขุดอีกเนาะ สลากขอตัวไปเวียกก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย สลากขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อพี่น้องมาสุขุสุขคนขุดได้เพื่อจะเอาไปให้เพิ่นเนาะ เบิ่งกันแต่งกันแต่ โดยเนาะพ่อพี่น้อง สลากขุดจนเมื่อยพ่อพี่น้อง นี่หมักบวบสลาก พอมีอยู่ยังพอมีอยู่พ่อพี่น้อง สบายดีลุงป้าลูก
สบายดี
ใส่หมวกกันน็อกไปใช้ได้เนาะ
ไปเที่ยว
เดี๋ยวใช้ได้ลูก
อ่าเที่ยวกรุงเทพ เอาได้ไปบักบัว
โดย
บักบัวหรือบักบัว
หมักบวบ โดยแล้วพี่น้อง นี่ก็ ข้างคนละฝั่งกันกับห้องเอสาเนาะพ่อพี่น้อง หมักบวบสลากอะ อืม โอ้เข้าใจข้างอะไร มีต้นหมกเพชร ว่าสิ <laughs> ว่าสิจบคลิปพี่น้องไม่ให้หมกบวบน้ำ หมกบวบมันแก่แล้วก็เอาไป ในมันไปบ้านก็ได้ไปปลูกต่อเนาะเหมือนบ้านเราพริกเขาก็ไปอะไร โดยพ่อพี่น้องสลักกับขอหดต้นไม้แป๊บนึง พอนไปน้องลูก พอนลูก โอ้ยเนาะ โอเคพ่อพี่น้อง สลากกำลังหดมานี่ ต้นไม้ก็คือกันกับคนเนาะพ่อพี่น้อง ไอ้ส่วนบางคงว่าสิเอาไปให้เขาปลูกน้ำมันกับต้นกล้วย สลากก็ต้องรอให้สลากคนต้นกล้วยได้ก็พ่อพี่น้อง เพื่อสิคนได้เนาะพี่น้องเพราะมันฟังราก รากคนมันแบบ เอาน้องขึ้นลูก ต้องพาให้แบบสลากคนได้จังเอาไปพ่อพี่น้องเอ้ย โอเคค่ะพี่น้อง ก็บริหดทางนี้ด้นแล้วค่ะพี่น้อง คันมุนไว้ขอโทษขออภัยด้วยพ่อแม่พี่น้อง เวลาไฟไฟน้ำร้อนลวกเนาะพ่อแม่พี่น้อง หวานหางจระเข้ โอเคพ่อแม่พี่น้องสลากก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเมื่อสุขสุขคนเนาะ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี คิดหยังทำหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินนะสาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะที่เป็นกำลังใจให้สลาโดย